สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวแนะนำสินค้าปัตเตอร์เลียน Tokai รุ่น TK 9020 ซึ่งเป็นปัตเตอร์เลียนไร้สายแบบชาร์จ ที่เราสามารถใช้งานได้ทั้งแบบการชาร์จไฟบ้านแล้วก็ใส่ถ่านแบบใส่ถ่านชาร์จได้นะครับ เรามาดูตัวนี้นะครับก็คือใบมีดของตัวแบตเตอรี่จะเป็นแบบใบมีดสเตนเลสไทเทเนียมนะครับการใช้งานค่อนข้างหลากหลายด้วยแบตเตอรี่จะเป็นแบตเตอรี่แบบนิกเกิลแคดเมียมสามารถเก็บไฟได้นานในขณะที่ลูกค้าสามารถใช้ลองมาดูในตัวข้างในกันนะครับ ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้เหมาะสำหรับ บุคคลทั่วๆไปทั้งผู้ชายและทั้งผู้หญิงที่สามารถเป็นเจ้าของได้โดย แบบเดียวกันก็คือ คุณสุภาพบุรุษหรือคุณสุภาพสตรีที่ตัดผมให้พ่อบ้านหรือคุณแม่บ้านที่ตัดผมให้ลูกนะครับ ตัวนี้จะออกแบบมาให้กระชับมือกระทัดรัดในส่วนของปุ่มการเปิดปิดก็เป็นแบบสไลด์นะครับ ตัวนี้มอเตอร์จะเป็นมอเตอร์ Silver PD Alloy ซึ่งให้แรงตัดที่สูงไม่ร้อนง่ายแล้วก็ไม่มีการหนีบเส้นผม ตัวเครื่องเนี่ยออกแบบมาง่ายในการปรับ ขนาดที่เราปรับในความสั้นยาวของเส้นผมก็คืออยู่ที่ 0.8 ถึง 2 มิลลิเมตรในการปรับนะครับ ในส่วนของการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่หลากหลายลูกค้าสามารถดูจากฝาเครื่องด้านหลังที่สามารถเปลี่ยนถ่านในกรณีที่เราออกไปข้างนอกหรือสะดวกในการเดินทาง ตัวกำลังไฟของเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 3 วัตต์นะครับความถี่อยู่ที่ 60 เฮิรตซ์นะครับ ลองมาดูในส่วนของการชาร์จไฟก็จะชาร์จในส่วนด้านท้ายกับตัวอะแดปเตอร์นะครับในชุดของสินค้าเนี่ยก็จะมีตัวน้ำมันหล่อลื่นแล้วก็แปรงปัดทำความสะอาดที่จะให้มาเป็นตัวของแถม ในคู่มือของสินค้าก็จะมาพร้อมกับการแนะนำวิธีการสินค้ารายละเอียดสินค้าแล้วก็สเปคการใช้งานพร้อมกับใบรับประกันของบริษัทที่รับประกัน 1 ปีตลอดอายุใช้งานซึ่งตัวแบตเตอรี่รุ่น TK 9020 เป็นแบตเตอรี่ที่คุณภาพดีราคาประหยัดสามารถ เป็นเจ้าของได้เพียงง่ายๆขอบคุณครับ